อ่านำเสนอ
แม่ยายสิว่า
เอาขูดนิดนึง
ระบบผูก
อ๋อตัวให้มันเขียวพอละ
ขูดเพื่อว่าให้หน้ามันราบเสมอกันเฉยๆป้าน้อยก็จะผูก
มันเรียบ น้องก็เป็นกระตูนกระตีนอ่ะ
อืม ไม่ให้มันหน้ามันเป็นกระตูดกระติดเฉยๆอ่ะป้ามา
ป้าน้อยก็ทำไปเสียที่เสียแดน
พร้อม มา
อ้าวข้างหน้า
เอาลงตำแหน่งเลย
อืม
ปึ๊บอ่า
เออ
ได้ระดับ
อันนั้นเองกันนะ
โอเคครับให้มันได้ระดับ
ตำแหน่งอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ผิว
อ่า มันก็จะได้ไม่รั่ว
อันแม่มัดดีอย่างหนึงมันเวลามันต้องตอกมันต้องเป็นรอยตอก
อ่า อ่ะป้าจับระดับดูสิ
โอเค
ผิววะเซ็ตกันเหรอ
ได้อยู่
ถ้าเซตไม่ได้
ได้อยู่
ถ้าเซตมันก็ดันขึ้น
เซ็ตไม่ได้เซ็ตก็ผิว
ไม่ไม่ได้อยู่นี่
อยู่ดีเออ ได้แค่นี้ก็คืออยู่แล้วไง
ถ้ากดกดแล้วมันได้โอเค
อ่าเราไป
เติมเลยใช่ไหมทีนี้
ติดตั้ง
เติม
อ่า
ให้มันเสร็จก่อนไหม
ไปติดให้มันเสร็จเลยสอง
เดี๋ยว
ค่อยมาเติมอ่ะ
ต้น นี่
เอาผูกลวดให้ก่อน กดดู
อยู่แล้วพี่เองคะมันอยู่
เจกดถ้ามันถ้ามันกดแล้วมันยุบตัวลงแสดงว่าอากาศมันออกจากในกระเป๋อกดดิ
แล้ว
อันนี้ไม่อะไร
เอ
อย่างนี้ได้
อได้
ฮอร์โมนมันจะหลุด
อีกอันนึงพี่เอพี่เอ
อยู่ เนี่ย
พี่พี่เพิ่มต้นไป
อันนี้สองลิตร
เออ
ไอ้ต้นนั้นต้นต่อต่อกันก็ได้
เอาไหนพี่เพิ่มว่า
ถ้า
ต้องเอาฝั่งนี้นะเธอ
ลงทุนไปถ้าตัดเอาให้มันคุ้มซะ
อืม
ไม่เอาฝั่งเอียงนะ
อืม ใช่
เออฝั่งนี้ได้
ต้นยาง
นี่เราเป็นคลิปสดๆเลยนะครับ
ฝั่งนี้
เออสดสดครับไลฟ์สดเลย
อ่าแบบซอยจุเลย
ซอยจุ
จวดจวดจวด
มีมี
อย่างนี้เอาหน้าระดับนี้พอดี
มีระบบท่อครับหน้าระดับ
เขาก็ต้องเอา
นะหนู
นี้พอดีไม่
สูง
อืม
ไม่เอาสูง
เอาเกินนี้
พอดี
ไม่เอาสูง
ไปไม่ไม่ไม่คือเอาเกินนี้ไปถ้าใส่
พอดี ถ้าทำงานสะดวก
เออ
ขี้เกียจย่อ
ขยับขึ้นอย่างเงี้ย
เออเออ
ประมาณ
นี่นี่
สบายสบายเนาะ
ให้พี่เอทำงานทำงานสบายสบายเอาพี่เอให้
แล้วค่อยขยับ
อ่า
เออไป
ขยับ
ขูดตรงนี้นะครับ
ปรับพื้นที่ให้มันราบนะครับ
พี่เออย่าลืม
อืม
ให้ราบแล้วก็เอาเซลล์ที่มันตายแล้วออกนะครับ
เจาะรู
อืม
อ่าโอเคครับป้าน้อย
อันนี้ก็ดี
เอา แผนก
จัดการ
ไม่ต้องตอก
มัด
อ่ามัดอ่ามัด
แบบบางบางบางๆก็ใช้ได้แบบนี้
มาผูกเลย
เซตยังไง อันนี้ อันนี้ อันนี้
อันนี้อยู่แล้วแค่นี้
ได้แล้วใช่ไหม
การเช็คกระปุกคือ
เทส
โอเค
แค่นี้
ลมไม่ออก
อืม
โยก
เอาไปเซ็ตทุกนี่จะผิวขึ้น
ลูก
โอเค
ถ้าแบบนั้นคือไม่ได้
ระบบมัดคือคือใช้ได้แบบนี้ครับ การเช็ค
ใช่
เช็คลวดก็คือเช็คแบบนี้
นี่อะไรพวก
นี่ไงหนูลวด
ลวดอันนี้เอาไม่อยู่ ลวดมันคนละเบอร์ได้นี่
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เบอร์บางกว่า อันนี้เบอร์ไหน
อันนั้นเบอร์อะไรเลยนะ
อันนี้ลวดสำหรับสองลิตร
อ่า
อันนี้ลวดหนึ่งจุดแปด
ตู้เย็นก็สิเป็นเบอร์ห้าแหล้ว
อันนี้
มันจะอ่อน
ประมาณนี้
อันนี้ถือว่าต้นต้นต้นใหญ่ใช่ไหม
ต้นใหญ่ต้นอ้วนนั่นสมบูรณ์ด้วยหนึ่ง
ครับต้นใหญ่ถือว่าสมบูรณ์อยู่
ต้นใหญ่ใส่
อย่าง
สองลิตรไปเลย
มันกรีดพี่เอถ้ามันไม่สะดวกเราก็หาตำแหน่งให้มันดีนะตรงนี้
อืม
อืม
ถ้วยเนี่ย
ถ้วยยางนี่
อืม ที่เราจะเจาะให้พอดีอะเนาะ
กดได้
ใช่ครับ
ออกมาเนี่ย
สมมติเราจอด้านข้างฝั่งนี้ใช่ไหม
เวลาเราเจาะเจาะเราเอาถ้วยออกก่อนเด้อ
อืม
แล้วก็
ถ้วยออกก่อนมันจึงไม่กรีด
เลื่อนมา อ่า
เลื่อนตำแหน่ง
อืม
เลื่อนตำแหน่งได้ซ้ายขวา
ตามเข็มดูเลย
อืม
เข็ม
อืม
แล้วจบแบบไหนล่ะ
ถ้วยเราเอาลักษณะนี้ไว้ก่อน
อืมตอก
เราสังเกตว่าเปลือกนี่
ปรับ
มันจะเป็นสองสีใช่ไหมครับ
เพิ่นสิเอามาสัวเพิ่นเอามาสัว
เปลือกนอก นี่เปลือกนอก
อืม
นี่เริ่มเข้าเปลือกทรายข้างในแล้วนี่
มาสัวมานำ
มันจะเป็นสอง
อืม
เรื่องสมอง
ระดับอยู่
นะ
นะ
บ่แม่น
เอ ถ้าให้มันดีอะอยากกันยังซื้อมาแต่
อ่า
โอ
แต่
โอ
เค
แต่ย่างตลาดเนี่ยว่าหันใส่
เค มาของมาฟอนมา
ประมาณนี้เนาะ
ว่อมไหนอะอันนั้น
มา
อยู่กับ
โอ้มีหอดอันแนวพันเกี่ยว
นี่หอดใส่พันเกี่ยวมาให้ความรั่วรั่วในนี้ก็จะมี
ได้ยัง
O-ring นะครับ O-ring คือการรั่วนะครับ
อืมอ่าฮะ
กันรั่ว
ในนี้
มีออลิงกับเบอร์ยูขันบ่พัน
ยูยูยู
อ่าหนึ่งครั้งนะครับ
โอเค
โอเค
ป้าต่อครั้งเดียวไม่อยู่ปุ๊บปุ๊
คาซา
บวันมันสั่งบ้าน
คาซาว่าต่อกับสองนี่ว่าต้อง
อันนี้คือ
นะ
สองนี่ว่าครั้งเดียวอะไร
พันเกลียวเสร็จหมุนเข้า
กลัวมาอยู่
น้ำซึมแล้วพี่เพิ่ม